สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะว่าผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับเทอร่าอีกแล้วนะผมวันนี้วันเสาร์นะชิลๆสบายๆนะผมดูการแต่งตัวก็น่าจะรู้แล้วนะ ชิลขนาดไหนนะผมเดินถือไม้ปัดฝุ่นปัดรถไปเรื่อยๆนะครับผมพามาชมไม่มีอะไรมากนะผมก็คืออยากจะให้มาชม nissan terra นะวันนี้ มีมาเพิ่มนะครับผมเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะผมท่านใดที่ยังไม่ได้ดูครับผมกลับไปดูด้วยนะฮะอยากจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะฮะผมไปดูนะฮะในเรื่องของออปชันในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะผมข้อดีข้อด้อยนะตามไปดูได้นะผมวันนี้เราจะพามาชมนะผมเพราะว่ามีเพิ่มเข้ามา3คันจากคลิปก่อนคลิปก่อนมี5เพิ่มมา3เป็น8แต่วันนี้จอดได้6เพราะว่ารถอีก2คันมันยังไม่มานะครับผมเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะผมนี่ nissan terra นะฮะท่านใดที่กำลังหา PPV อยู่นะ nissan terra นี่ก็น่าสนใจนะครับผมก็จะมีในส่วนของสีน้ำตาลนะที่เป็นเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะฮะเครื่องยนต์ 2.3 นะพละกำลังเหลือเฟือนะผมแรงบิดมหาศาลนะครับนี่มีกี่คันนะ1 2 3 4 อีก2คันก็สีน้ำตาลนะ มีทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่วะ6คันสำหรับสีน้ำตาลนะครับผมมี6คันเลยนะ แล้วก็สีเงินนะครับเป็นสีเงิน silver นะฮะ1คันแล้วก็สีขาวทางด้านขวาสุดอีก1คันนะครับผมนะทั้งหมดมี8คันนะ8คันนะซื้อได้อย่างจุใจนะผมท่านใดหา nissan terra นะฮะวันนี้54นิวัฒน์มีให้เลือกเพียบนะผม เรามาดูดีกว่าว่ามันราคาเท่าไหร่บ้างเพราะว่า แต่ละคันเนี่ยมันราคาไม่เท่ากันนะครับผมเพราะว่ามีในส่วนของรถโปรโมชั่นด้วยนะผมอย่างเจ้าคันนี้เนี่ยไอ้คันนี้4096เนี่ย ราคาจะพิเศษที่สุดนะผมคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 780,000 นะรถปี 2018 นะครับผม 780,000 เท่านั้นเองนะ nissan terra นี่รถยังใหม่อยู่เลยอ่ะราคาไม่ถึง 800,000 แล้วนี่ก็น่าสนใจนะผมได้ออปชั่นได้อะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ถ้าเทียบกับแบรนด์ตลาด m ิ X Fortuner ปีนี้เครื่องยนต์เท่านี้นะบอกเลยว่าไม่มีราคานี้มีแบบ 900,000 กว่าๆถึงล้านต้นๆเลยนะฮะแต่คันนี้ nissan terra นะผมนะ 780,000 น่าสนใจมากนะผมสีน้ำตาลสภาพสวยๆเบาะหนังออปชั่นดีนะครับผมและคันนี้เนี่ยเลขไมล์นะเลขไมล์อย่าดูให้จำไม่ได้ว่ะเลขไมล์อยู่ที่ 80,000 นะฮะ เลขไมล์ 80,000 นะผมราคา 780,000 นี่ก็น่าสนใจนะผมก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันหรือว่าจะมาดูคันที่เป็นราคาปกติก็ได้นะครับผมอย่างคันนี้ราคาอยู่ที่ 810,000 บาทนะครับผมเนี่ย 810,000 บาทแต่เลขไมล์คันนี้มันจะน้อยเลขไมล์อยู่ 50,000 กิโลนะฮะเลขไมล์น้อย 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะผมสีน้ำตาลเนาะแล้วก็ถัดมาอีกคันนึงคันนี้ก็จะเป็นราคา 99,000 บาทนะครับผมแล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะ 790,000 นี่ราคาเท่ากัน2คันนี้นะ2คันนี้ราคาเท่ากันคือ 790,000 นะครับผมเลขไมล์ก็จะน้อยกว่าจัน 780,000 นิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรมากนะผมก็ในส่วนของเลขไมล์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 55,000 60,000 70,000 แถวๆนี้แหละนะผมก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ สภาพเหมือนกันหมดเลยนะสภาพเหมือนกันหมดเลยนะครับผมนี่คือ Terra สีน้ำตาลนะครับผมเรามาดูสีบรอนซ์บ้าง นี่คันนี้สีบรอนซ์สีเงินไม่ใช่สีบรอนซ์นะครับผมสีเงินนะฮะ คันนี้สีเงิน silver นะครับผมราคาของคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 810,000 บาทนะ 810,000 บาทสีเงิน silver นะผมและสภาพคันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนนะเป็นสีเดิมโรงงานยังไม่ได้เก็บสีนะไม่ต้องเก็บสีเลยดีกว่านะครับผมล้างทำความสะอาดลงน้ำยาเคลือบนะฮะ สวยเลยคันนี้สีเดิมโรงงานสวยเลยนะครับผมเนี่ยสีเดิมสีเดิมนะไม่ได้ทำสีเลย สภาพใหม่มากนะสำหรับสีเงิน silver คันนี้ สวยมากสวยมากแล้วก็ภายในเป็นเบาะหนังเดี๋ยวไปดูสักคันหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวหาว่าไม่ดูภายในนะครับผมตามไปดูภายในเลยนะฮะเดี๋ยวคุณตากล้องนะครับผมจะพาไปชมนะนี่ภายในเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังแล้วก็การดีไซน์ก็จะเหมือนนิสสัน NP 300 Navara นั่นแหละนะฮะเหมือนกันเลยนะแต่ว่าออปชันเขาจะดีกว่านะ Terra เนี่ยออปชันจะดี ก็คือจะมีจอเพดานนะครับมีกระจกมองหลังที่เป็นแบบไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัติแต่เขาให้กล้องมาเลย เป็นกล้องมองภาพเวลากลางคืนอ่ะโคตรเฟี้ยวนะมี cruise control มี multifunction แอร์แบ็กมีอยู่เท่าไหร่วะแอร์แบ็กมีอยู่รอบเลย6ใบ ถุงลมนิรภัย6ใบนะครับผม เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมแล้วก็มีสวิตช์ในการพับเบาะแถวที่2โคตรเท่เท่มากๆไม่รู้จะอวยอะไรแล้วนะครับผมไม่รู้จะอวยอะไรแล้ว แล้วก็ภายในเนี่ยกว้างภายในกว้างนะครับผมในส่วนของเบาะแถวที่2เบาะแถวที่2เนี่ยโคตรกว้างเลยขึ้นลงก็สะดวกนะครับผมมีมือจับมือโหนสำหรับการพยุงตัวขึ้นนะฮะนั่งสบายนั่งสบายนะผมจะขนของก็ดีนะฮะโหแม่งโคตรดีเลย มันน่าสนใจตรงในส่วนของออปชันเทียบกับราคาเลยแหละ Nissan Terra นะ ราคามันดีราคามันไม่สูงมากนะผมแล้วก็พื้นที่การขนของขนสัมภาระความอเนกประสงค์อะไรเงี้ย มันทำมาดีนะมันทำมาดีมากนะผมนะ เนี่ยแล้วก็ลองดูดิเห็นป่ะวัสดุอะไรเนี่ยมันแบบ เขาให้เกรดที่มันค่อนข้างดีแล้วคงทนน่ะ มันคงทนเนี่ยการพับเบาะมันพับได้ง่ายนะผมเนี่ยมันจะมีเชือกอยู่ด้านข้างตรงนี้นะก็ดึงเชือก อยู่ตรงนี้เนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะอยู่แถวนี้แหละ เริ่มอยู่แถวนี้แหละช่างมันเถอะนะ มันพับเบาะง่ายไม่มีอะไรแต่ผมหาเชือกไม่เจอมันอยู่ด้านข้าง ก็คือต้องดึงเชือกแล้วเบาะมันจะพับไปนะครับผมก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะเนี่ยมันตรงนี้มันไม่สามารถดึงได้นะคือการใช้งานอ่ะก็ มันก็อเนกประสงค์แหละแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็แบบบ้าๆบอๆเนาะประมาณนี้นะฮะอ่ะนี่คือภายใน Nissan Terra นะครับผมแล้วก็คันสีขาวคันนี้ คันนี้เนี่ยเป็นสีขาวคันเดียวในกลุ่มนี้นะครับผมราคาของสีขาวก็จะสูงนิดนึงนะราคาจะอยู่ที่ 830,000 บาทนะสำหรับสีขาวคันนี้นะครับผม 830,000 บาทนะครับสำหรับสีขาวคันนี้นะ ก็สวยดีนะฮะคันนี้ก็สีเดิมเหมือนกัน นะเป็นสีเดิมโรงงานเหมือนกันไม่ได้เก็บสีนะนี่คือสีเดิมเลยสีขาวเนี่ยอมมุกมุกด้วย มุกหน่อยๆนะฮะไม่ได้มุกจ๋าอะไรมากเนาะก็ดูเท่ดีนะครับผมฟังก์ชันออปชั่นก็โอเคนะใช้งานทั่วไปใช้ในครัวเรือนใช้ในครอบครัวแล้วนั่ง5คน6คนนะสบายๆนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือ nissan terra ทั้งหมดที่ทาง54นิวัฒน์เรามีนะผมแล้วก็ไม่ใช่แค่มีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะฮะเรายังมีปาเจโรสปอร์ตก็มีอะไรนะโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ก็มีนะครับผมอีซูซุมิวเอ็กก็มี Ford Everest 2.0 Ford Everest 2.2 Ford Everest 3.2 เรามีให้คุณเลือกนะผมถ้าคุณสนใจรถ PPV ให้มาที่ทาง54นิวัฒน์รับรองว่ามีติดไม้ติดมือกลับบ้านสักคันหนึ่งแน่นอนนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พามาชมแค่นี้แหละนะผมแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะผมท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณด้วยนะผมแล้วก็ครั้งต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนก็คอยติดตามกันไว้นะวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ